สวัสดีจ้า วันนี้ก็สิมาคุยเรื่องกระชายขาวนะคะ คืออยากให้พี่น้องรู้ว่าต้นกระชายขาวเนี่ยมันจะเป็นต้นลักษณะนี้นะคะ นี่ มันเป็นพืชล้มลุกนะคะ มันสิมีให้เห็นแต่ตอนหน้าฝนมันโป่งขึ้นมาเนี่ยมันจะงอกเงยขึ้นมามันต้นมันจะประมาณนี้นะคะมันสิลักษณะนี้นะจ๊ะ กระชายขาว กระชายขาวนี่มีประโยชน์หลายได้พี่น้องบ่แม่นว่าแต่สิมีแต่ประโยชน์ไปเฮ็ดแต่กับข้าว เฮ็ดเป็นเครื่องดื่มแก้เป็นหวัดเป็นไอ ต้านอนุมูลอิสระ ได้ดีนะคะ มันได้หลายอย่างค่ะค่ะแถม ก็กสิว่าแนวใดมันหลายอีหลีนะคะอดีสรรพคุณของเพิ่นนั่น เป็นกระชายขาวสรรพคุณช่วยต้าน อาการเป็นหวัดเป็นวิงเวียนศีรษะนะค่ะแล้วก็ลดไขมันในเลือดได้ดีนะคะแต่เอามาเฮ็ดกินถูกวิธีนะคะแต่นี่ก็บ่แม่นเป็นหมอเด้อค่ะแบบมาบอกซื่อๆว่ามัน เกี่ยวแก่กับกระชายขาวนะคะ แล้วก็มันก็เป็นการกระตุ้นไหลเวียน เลือดได้ดีนำนะคะ แล้วก็กระชายขาวเนี่ยยังซอยเพิ่มสมรรถทาง เพศ ทั้งผู้ชายได้นะคะนี่เวลา